สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนของครูแก้มนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้วค่ะ วันศุกร์วันสุดสัปดาห์นะคะสำหรับโครงงานน้ำใบเตยเพื่อสุขภาพค่ะ วันที่หนึ่งนะคะเด็กๆได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับลักษณะทั่วไปของใบเตยนะคะ ในวันที่สองเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสรรพคุณของใบเตย ในวันที่สามเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของใบเตยนะคะ และในวันที่สี่นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์และส่วนประกอบของการทำน้ำใบเตยค่ะ แล้ววันนี้นะคะในวันที่ห้าค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำน้ำใบเตยกันค่ะเด็กๆ วันนี้เรามีนัดกันใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการทำน้ำใบเตย พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ เริ่มแรกนะคะเด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ อุปกรณ์และส่วนประกอบในการทำน้ำใบเตยนะคะ และนี่เลยค่ะคืออุปกรณ์และส่วนประกอบนะคะ ในการทำน้ำใบเตยค่ะ เด็กๆดูสิคะว่ามีครบหรือยัง ถ้ามีครบแล้วนะคะ เราไปเริ่มทำน้ำใบเตยกันเลยไหมคะ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
หลังจากที่เด็กๆเตรียมอุปกรณ์และส่วนประกอบเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เราจะนำหม้อน้ำนะคะ ใส่น้ำและนำมาต้มกันค่ะ เห็นไหมคะ อ่ารอจนน้ำเดือดนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะเรามาตัดใบเตยกันดีกว่าค่ะ แต่จะต้องทำไมคะ จะต้องแบ่งเป็นสองกำนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะปั่นหนึ่งกำและอีกหนึ่งกำนะคะนำมาตัดค่ะ นำใบเตยที่ตัดแล้วนะคะนำมาใส่เครื่องปั่นนะคะ ปั่นเพื่อที่จะนำน้ำของใบเตยนะคะ ไปทำน้ำใบเตยกันค่ะ หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะได้ใบเตยที่สวยงามสีเขียวและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ แต่ยังมีตะกอนอยู่นะคะ เด็กๆจากเศษของใบเตยที่เราปั่นไม่ละเอียดใช่ไหมคะ เราจะต้องนำไปกรองนะคะที่ผ้าขาวบางของเราที่เราเตรียมไว้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราปั่นใบเตยเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ น้ำเดือดพอดีเลยค่ะ เรานำใบเตยนะคะนำมาฉีกนะคะ เด็กๆ และใส่หม้อค่ะ เพื่อที่จะทำให้น้ำหอมยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะรอให้น้ำเดือดเลยค่ะเด็กๆ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เด็กๆ กลิ่นใบเตยก็จะหอมมากเลยใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะใช้กระบวยที่เราเตรียมไว้นะคะ คนใบเตยค่ะเด็กๆคนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะนำใบเตยออกจากหม้อนะคะ ทิ้งขยะให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำน้ำตาลทรายค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะนำมาใส่ปริมาณที่เราชอบเลยค่ะเด็กๆ แต่ครูแก้มนะคะแนะนำว่าอย่าใส่เยอะนะคะ และนำกระบวยนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะเด็กๆ คนน้ำตาลทรายและน้ำนะคะให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่รอน้ำเดือดนะคะ เรามาเตรียมวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆนั่นคือเม็ดแมงลักนั่นเองค่ะนำมาใส่น้ำนะคะ ใส่ชามที่เราเตรียมไว้นะคะ และรอค่ะเด็กๆ รอประมาณ สิบ นาทีนะคะ เราจะได้เม็ดแมงลักที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ จากขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆที่เราได้เตรียมน้ำใบเตยนะคะ พอน้ำตาลทรายและน้ำนะคะละลายเข้ากันแล้วนะคะ จนน้ำเดือดแล้วนะคะ เด็กๆ เรานำใบเตยที่เราเตรียมไว้กรองจากผ้าขาวแล้วถูกไหมคะเด็กๆ นำมาใส่หม้อได้เลยค่ะ และคนให้เข้ากันนะคะ เด็กๆ เราจะได้น้ำใบเตยที่หอมและปลอดภัยแก่ตัวเราด้วยค่ะ พักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆสำหรับน้ำใบเตยของเรานะคะ แต่ครูแก้มจะนำมาเทใส่ขวดให้เด็กๆได้เห็นกันนะคะ วัตถุดิบเพิ่มเติมครูแก้มนะคะ นั่นก็คืออะไรคะเด็กๆ เม็ดแมงลักนะคะ และวุ้นมะพร้าวนั่นเองค่ะ ที่เรานำมาทานกับน้ำใบเตยได้เลยนะคะเด็กๆ เด็กๆใส่น้ำใบเตยใส่เม็ดแมงลักหรือว่าวุ้นมะพร้าวนะคะ เห็นไหมคะนี่คือวุ้นมะพร้าวนะคะ เด็กๆใส่น้ำแข็งนะคะ อร่อยมากเลยนะคะเด็กๆ
จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับโครงงานน้ำใบเตยเพื่อสุขภาพของเราในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆในสัปดาห์หน้านะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับโครงงานใดนะคะ อย่าลืมติดตามครูแก้มให้ดีๆนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ